ได้เลิก เปิดใบสี คนดีๆที่งานจัดการ คนรวยแบ่งเขามาแย่งแฟนฉัน โอ้ยใจ มันสั่นเหมือนใคร มาหันหัวใจ ใจ จะขาดแล้วเออ
เอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
ยังไงอะหมอ
อะไรเนี่ยคุณเอาไปพาดคณะอะไรมาเนี่ย
สมานบุญจันทร์
แค่ขึ้นเขาก็กองแกงแล้ว
เขาขึ้นทางเขาทางเขาคนละทางกันคนอื่น
ไม่เอาใครคุณมนติ้วตำรวจจับเลยเนี่ย
เอ้ยมนตรีตำรวจเด็ก
อันนี้มนติ้ว
ติวติวลิซี่ลิซี่
ไม่ได้นะเอาขึ้นลูกสองให้เมียหมอ อันนั้นเขาจะแอคทำเฮียอะไรน่ะ เอาขึ้นลูกสองให้เมียหมอโอ้ใส่หัวเยอะเออบ้าติ๊งตอง
เขาหาลูกอยู่ เอ้ยได้เลย ตีสอง มองนาฬิกา เห็นเวลา ตีสอง เป็นเวลาของเราเอยจะต้องกลับ
อะไรพอ
บ้าน
ได้แล้วพอ
อะไรมึงเดียวของมึงเนี่ย
ร้องเปิดใบสีหรือร้องระบายความในใจ
บ้าน
มันไม่เข้ากับเสียงเมียผมเนี่ย ไม่ต้องตีแล้วคุณติ้ว ปี ออสเนี่ยออส ออส ออส ไปล้างตูดให้โฟกที
แน่
เฮ้ย
อันนั้นไม่ใช่เรียก
จะบ้าเหรอ
ออสออสลองเปล่าออส ฉาบแช่แช่ แช่โอ้ไม่มีแรงจะตายแล้วมึงตีเบาจัง ตีดังๆหน่อยอะไรก็กองทัพตุ้ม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 เอามาสี่ลอง
ตุ้ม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 
เอาแค่นี้เหรอครับ
ตุ้ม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 
พูดดังๆหน่อยมือกองหูไม่ค่อยดี
ตุ้ม ฮะ มือกองหู
นี่ตีไม่ได้มานี่นี่ มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมันก็ต่อยเขาหรอก
ตุ้ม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 
ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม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 พวกเรามาเชียร์ พวกเรามาเชียร์ พวกเรามาเชียร์พ่อนาคเข้าโบ
โอ้โหโอ้
สถ์ เชียร์พ่อนาคพ่อนาคเข้าโบสถ์
เทียพอนา อาโบ
ให้อุปัชฌาย์สวดเป็นพระ พ่อนาคเข้าโบสถ์
โอ้โหมึงทั้งอุทิศ
พ่อนาคเข้าโบสถ์ พ่อนาคเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เป็นพระ เมื่อได้เป็นพระ
ไม่เอา
ออกบิณฑ
ไม่เอา
บาต
ไม่เอาพิพาทเหรอ
ไม่เอามึงไอ้เหี้ย
หลบด้วย
เกลุมฮะ
ไอ้ร้องเลย
พี่ขอเวลาแป๊บนึงได้ปะ
อะไรทำไม
โอ้โหเล่นของด้วย คืออะไร
เพื่ออะไร
ไม่มีเวลาไปปล่อยนกปล่อยปลาใครเขาเลย
มึงปล่อยแมงเม่า
จับแมงเม่าปล่อย
นึกอะไรก็ได้ก็เล่นนะมึงเนี่ย
เอ้ยเจ้า เอ้ย แม่นวลละอ น้องจะเนียมอายไปทำไม หัน มาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง ถ้าหากไม่สวยพี่จะไม่มองหากเธอไม่แจ่ม
ไม่รู้สึกแล้ว
พี่จะไม่จ้อง พี่จะไม่มองให้หัวใจเต้น
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อ
ฮะ อะไร
ใบสีหัวนมตั้งอ่ะ
ฮะ
โดนนิดเดียวหัวนมตั้งอ่ะใบสีอ่ะ
ก็มันร้อนไง
แข็งของมันอยู่แล้วคนกำลังแตกพาน
เป็นปะเนี่ย
อุ้ย
ว้าย ไอ้ใบสีเราไอ้ น่ากลัวนะมึงนะเหม็นนะ
ใคร
เหม็นนะ
เป็นผ้า
เหม็นมันนะเหม็น
อย่าไปนึกว่าเป็นจริงอีก
โอ้จักรแล้หรือฐานก็ไม่รู้ อ่ะพอรัวเลย
รั่ว
โอ้เดี๋ยวพ่อนาคอาปากให้พ่อหมอเป่าควันที่เป็นมงคลเข้าปากนะจ๊ะ
ตั้งใจลูก
พ่อนาคอาปากเดี๋ยวพ่อหมอเป่าควันเข้าปากนะจ๊ะ
โอ้
เกินเลยลูกเกินเลยเกินเลย ไป เข้าโบสถ์
เป็นอะไรเนี่ย
อ้าว
มึงต้องเป่าใส่ปากพ่อหน้าสิหมอ
ได้รับควันจากหน้าไง
ไม่ใช่ควันอย่างนั้นนี่เป่าไหม
นาคอย่าตลกดิ
โอ้
พ่อนาคอาปากนะ
ว้า
ดีดี ตั้งใจตั้งใจลูกตั้งใจ ไม่เอาลูกอย่าผลักสายไล่ส่งลูกเอ้ย
หน้าข้างล่างรอนะ
ดูดปากหน้าเขาได้เวน
อ้าว สามลา พิธีจะทำจบแล้ว
เออ
พอหน้าของเราเตรียม
พร้อมแล้วไป
โอ้
ไป
ไปไปไป พอหน้าสิงห์ไพรเข้าโบสถ์ลูกไปไป
ไปโปรดพ่อนาคสิงห์ไพรกันพวกเรา เดี๋ยวหนูเดี๋ยวอยู่เต้นกับผู้ใหญ่เลยหนู
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เชิญเจ้าผู้ใหญ่จ๋า
ผู้ใหญ่หาคู่เต้นให้แล้วนี่
โอ้โห เหรอ
สุดยอด
โอ้โหผู้ใหญ่ โอ้ผู้ใหญ่ เออ ผู้ใหญ่โอ้โหผู้ใหญ่
โอ้โห ปีกเป็นแมงเม่าปีกหลุดเลย
โอ้ย ไป